ไปติดตามเรื่องราวของอาหารญี่ปุ่นครับคุณผู้ฟังครับแม่แต่ว่าถ้าพูดถึงอาหารญี่ปุ่นหลายคนอาจจะนึกถึงซูชินึกนึกถึงร้านอาหารที่ต้องบอกว่าเทรนของร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เยอะทีเดียวเหมือนกันนะครับไม่แพ้เทรนอาหารเกาหลีไม่แพ้เทรนปิ้งย่างเทรนหมูกระทะหมาล่าอะไรเหล่านี้เลยนะต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พูดถึงอาหารชนิดอย่างนั้นนะคุณผู้ฟังเรากำลังพูดถึงทาโกยากิครับคุณผู้ฟังทาโกยากิเราอาจจะหลายๆคนบอกว่าที่ไปเห็นหน้าตาเนาะรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำนะคุณผู้ฟังเราก็จะบอกว่าโอ้ทาโกยากิมันก็คือขนมครกญี่ปุ่นนี่เองนะครับเดี๋ยวจริงไม่จริงต้องสอบถามกันนะครับว่าหน้าตาที่คล้ายๆขนมครกนี่มันเหมือนขนมครกไหมแต่ผมทานแล้วยืนยันคุณผู้ฟังมันไม่ใช่ขนมครกแน่ๆนะครับโดยรสชาติของมันแต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับทาโกยากิครับเขาบอกว่าเขาเป็นต้นตำรับมาจากเชฟญี่ปุ่นนะแล้วเขามาทำเป็นแฟรนไชส์ครับคุณผู้ฟังครับก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าโอ้โหขยับขยายหลายสาขาทีเดียวเหมือนกันนะคุณผู้ฟังแล้วก็ราคา แหมจับต้องได้จริงๆครับก็คือเป็นสูตรต้นตำรับแต่ว่าราคานี้จับต้องได้นะครับแล้วอร่อยจริงๆนะครับที่สำคัญครับเขายังต่อยอดไปเยอะทีเดียวเหมือนกันครับไปทำเป็นเรื่องของซอสญี่ปุ่นทำเรื่องของแป้งสำเร็จรูป เยอะแยะทีเดียวเหมือนกันครับวันนี้สนทนาพูดคุยกับคุณอัณณิชา ฐิติภัทรสุพรรณนะครับเป็นเจ้าของทาโกยากิแบรนด์ Moshi Moshi ครับคุณอัณณิชาอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณอัณณิชาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในสายแล้วค่ะ
อยู่ในสายนะครับแม่กำลังตื่นตาตื่นใจบอกเล่าคุณผู้ฟังว่าวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยอาหารญี่ปุ่นแต่เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบทาโกยากินะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าขนมครกญี่ปุ่นใช่ไหมคุณอัณณิชา
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าอ่าบ้านเราเนาะเขาจะเรียกกันง่ายๆ คืออ่าขนมครกญี่ปุ่นนะคะ
เออก็คือดูจากตัวตัวเตาอ่ะตัวเตามันจะเป็นหลุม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 เหมือนขนมครกบ้านเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ของเราก็จะเป็นก้อนกลมๆเนาะอ่า
อ่าครับ
แล้วก็จะเป็นครัวร้อนนะคะอ่าจะเป็นอาหารคาวนะคะ จะไม่ใช่อาหารหวานเหมือนขนมครกบ้านเรา
อ่า ครับคือขนมครกบ้านเราเป็นขนมหวานเนาะใส่แป้งใส่กะทิหวานหวานแต่ว่าทาโกยากิเนี่ยมันเป็นขนมไม่มันมันไม่ใช่ขนมนะมันคืออาหารที่ทานอิ่มได้เลยอ่ะ
คืออาหารคาวค่ะ มันคืออาหารคาวเนาะคนญี่ปุ่นเขาจะทานแทนข้าวเลย
เออ ใช่ อ่าผมถามที่มาที่ไปก่อนคุณอนิชาไปยังไงยังมายังไงครับไป
นะคะ
มาทำเรื่องของทาโกยากิทำเป็นแบรนด์ Moshi Moshi มันเริ่มต้นยังไงบอกว่าโอ้ยเชฟต้นตำรับเลยนะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับ
คือ เออเริ่มแรกเลยอะนะคะ คือในส่วนของอ่าขอขอเรียกชื่อตัวเองก่อนนะคะ ชื่อชื่อเกตนะคะอ่าคุณเกตเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเป็นครูค่ะ
อืม
เป็นครูก็หลังเลิกงานเนี่ยว่างว่างงานก็เลยไม่ไม่รู้คือหลังเลิกงานเราก็จะมีอะไรทำเนาะ
ครับ
เอออยากทำอะไรทำอะไรดี แล้วก็ที่บ้านอะทาโกยากิเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำทานเล่นกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลยอ่ะ
อืม
หาอะไรทำดี
เดี๋ยว
บ้านเรามีถนนคนเดินที่เชียงใหม่อะนะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะที่บ้านทำขนมนี่ทำทำทานกันเองแปลว่ามันก็ต้องมีสูตรมีอะไรมันมันมาจากญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ของเราต้นตำรับจากญี่ปุ่นคือ
ครับ
สูตรมาจากคุณปู่คุณปู่อ่ะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ชายก็เป็นเชฟญี่ปุ่นเชฟอาหารญี่ปุ่น แล้วก็เขาจ้างซอสญี่ปุ่นที่ในเมืองไทยอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ มันมันเป็นอาหารหลักที่บ้านเราอ่ะจะทำให้เด็กๆอ่ะคือเวลามาอยู่กันให้เด็กมีเกาะกลุ่มกันได้ก็คือต้องทำขนม
อืมอืมอืม
ก็ให้มา ทานกันซึ่งณตอนนั้นคือคนไทยยังไม่รู้จักทาโกยากิกันแพร่หลายเท่าไหร่
ครับ อืมอืม
ตอนที่ขายประมาณสิบห้าสิบหกปีที่แล้วอะนะคะ
ใช่ใช่ถ้าย้อนหลังกลับไปสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีอาหารญี่ปุ่นยังไม่เป็นที่รู้จักเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ แต่ละแต่เราทำทานกันที่บ้านละ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็
อ่า
ปรับสูตรให้มันเข้ากับปากคนไทยซึ่งถ้าสมมติว่าทาโกยากิที่จากญี่ปุ่นจริงๆอ่ะรสชาติจะค่อนข้างจืดจะไม่ใช่เอ่อรสชาติปากของคนไทยเราก็พัฒนาสูตรให้เข้ากับรสชาติปากคนไทยว่าคนคนไทยชอบรสชาติประมาณนี้นะ
อืม
แล้วก็ เราก็ทำขายทำขายที่ตามตามตลาดนัดตามถนนคนเดินเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นที่แพร่หลายแล้วก็คนรู้จักซึ่งพอมีคนรู้จักปุ๊บก็จะมีคนอ่าลูกคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่สร้างแบรนด์นะคะ
ครับ อื ม ครับ
ค่ะ
อืมผมผมกำลังสงสัยอย่างนี้คือทาโกยากิเราบอกว่าเนี่ยของเราเชฟต้นตำรับด้วยนะเพราะว่าสืบต่อกันมาตั้งแต่คุณปู่เนาะที่เป็นคนญี่ปุ่นจนมาถึงลูกพี่ลูกน้องเราที่เป็นชาวญี่ปุ่นเลยเป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยด้วย แล้วแล้วแล้วมันต้องมาปรับรสแปลว่ามันก็ไม่เหมือนกับต้นตำรับรสสิมันก็จะเปลี่ยนรสทาโกยากิที่มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าปรับให้มันเข้มข้นขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ปรับให้มันเข้มข้นเฉยๆค่ะแต่รสชาติทุกอย่างคือ original Japan จริงๆซึ่งถ้าสมมติจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะไม่มีอ่ารสชาติในที่แบบคนไทยจะชอบอ่ะ
อืม อ่าอ่า ครับ
อ่าเราปรับประมาณปรับให้รสอ่าให้เข้ากับรสปากของคนไทยให้มากที่สุดแล้วก็ ยังคงต้นตำรับจากญี่ปุ่น
อืมอืม
คนญี่ปุ่นมามาทานเขาก็บอกว่าเหมือนที่บ้านเขาเลย
โอ้ อ่าแล้วจริงๆคือตั้งแต่เริ่มต้นไม่ได้ทำทาโกยากิอย่างเดียวด้วยนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มต้นอ่า
แล้ว
ตอนตอนที่ทำทำทำเริ่มเริ่มขายใช่ไหมคะ
ครับครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยล่ะเอาพูดกันตรงไปตรงมา มีหลายอย่าง
ใช่ค่ะเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยแต่หลักๆเราจะขายทาโกยากิมีโอโคโนมิยากิคือพิซซ่าญี่ปุ่น
เออ ครับ
ค่ะ
เออเพราะผมดูตามข้อมูลบอกโอ้โหตอนแรกก็ทำร้านอาหารญี่ปุ่นนะมีซูชิรามงราเมงมีอาหารญี่ปุ่นโอ้โหหลากหลายอย่างเลยแต่ว่ากลายเป็นทาโกยากิกลายเป็นพระเอกแยกออกมาเปิดร้านเดี่ยวๆเลย
ใช่ค่ะ
เออมันมันมันขายดีกว่าตัวอื่นๆหรือว่ายังไงครับ
ซึ่ง ลงทุน แล้ว ไป เป็นอาหารที่ลงทุนง่ายและคืนทุนไวทำง่าย
อ๋อ
ทำ ก็เป็นที่นิยมถ้าไป
ครับ
พวกตามอ่า มหาลัยหรือว่าแหล่งชุมชน
อืมอืม
ของเราจะมีสาขาที่เปิดในห้างหลายๆห้างด้วยนะคะ
อืมก็คือมันมันไม่ต้องมีความซับซ้อนการจัดเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆมันพร้อมทำง่ายแล้วก็คนก็ชอบด้วยมันถึงทำให้แบบมันลงทุนแล้วมันได้คืนทุนอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะแล้วก็แป้งของเราอะเป็นแป้งสำเร็จรูป
อืม ครับ
เป็นแป้งสำเร็จรูปซึ่งสามารถทำปุ๊บก็คือสามารถอ่าผสมน้ำทลายตามสูตรก็สามารถทำได้เลย
อ่าไอตัวนี้ใช่ไหมที่ต่อยอดมาเป็นแป้งสำเร็จรูปที่ต่อไปเนี้ยมันขายมันต่อยอดไปจากทาโกยากิที่เราทำอีก
ใช่ค่ะ
อ่าเอ้าแล้วไปไปไปยังไงมา
ก็ทำ
มายังไงถึงขยับขยายครับคือพอเริ่มแยกร้านเป็นทาโกยากิเป็นพระเอกแล้วปรากฏว่าคนสนใจเยอะเราก็เลยขยับเป็นแฟรนไชส์เลยอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีลูกค้าที่เขามาชิมทาโกยากิแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ลูกค้าก็มาขอซื้อแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเราเราเราก็ไม่หวงสูตรด้วยเอาแล้วงั้นก็เปิดแฟรนไชส์ขายกันไปเลย
ค่ะเราก็ ใช่ค่ะไม่ห่วงสูตรค่ะเพราะว่าแป้งของเราเป็นแป้งสำเร็จรูปใครทำทานก็อืร่อยค่ะเหมือนกันค่ะใครทำทานก็รสชาตินี้รสชาติเดียวเลยค่ะ
อ ม ครับ อ๋อแต่ว่าตัวสูตรแป้งนี่ไม่มีใครรู้ล่ะเพราะว่าเพราะว่ามันสูตรของเรา
เป็นสูตรของเราแล้วก็เรานำเข้าจากวัตถุดิบเรานำเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลย
อืมเอ๊ะคร่าวๆครับทาโกยากิองค์ประกอบของมัน มันมันมีวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับที่มันเป็นวัตถุดิบหลักๆของของทาโกยากิเนี่ยครับ
ค่ะทาโกยากิวัตถุดิบของวัตถุดิบของเราของหลักๆของมันอะนะคะมันก็จะมีอ่าในส่วนของแป้งเนาะ
อืม
มีแป้ง ที่เป็นอ่าเบสหลักเลยว่าถ้าสมมติว่าแป้งอ่ะเป็นตัวนี้ก็คือรสชาติมันก็จะ เป็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเป็นของแบรนด์ของเราอะนะคะ
อืมอืม ครับ
ใครทำก็คือรสชาตินี้เลยอย่างเงี้ยค่ะคือเรา
อ๋อ
ของมันอยู่ละ
ครับ
ค่ะ
อ่าของเราของเราแตกต่างจากที่อื่นด้วยไหมสูตรของเรา
แป้งของเราจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ
อืม
แล้วก็ รสชาติมันจะมีอยู่ในตัวเป็นแป้งสำเร็จรูป ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว รสชาติก็จะเป็น อ่าทาโกยากิรสชาติของ Moshi Moshi ทาโกยากินี้เลย
ครับอืมอืมแต่แต่เรียนคุณฟังว่าแบรนด์ Moshi Moshi การันตีได้เพราะช่วงแรกๆที่เปิดมาสาขาแฟรนไชส์เนี่ยผมดูข้อมูลนะ ช่วงแรกร้อยหกสิบสาขาเลยนะก่อนโควิดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณอนิชาคือนี่นี่คือยืนยันได้ถึงความนิยมคือทุกคนที่ลงทุนก็จะรู้แหละว่ามันลงทุนแล้วคืนทุนได้เร็วแต่ว่าที่มันขยายได้เยอะขนาดนี้แปลว่าเสียงตอบรับของผู้บริโภคหรือความนิยมของของการไปทานทาโกทาโกยากิเนี่ยมันมีสูงจริงๆมันถึงทำให้สาขาแฟรนไชส์เยอะขึ้นขนาดนั้นเลยนะคุณอนิชานะ
ใช่ ใช่ค่ะมาเอ่อทางเราได้มาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีอย.นะคะในส่วน
อ๋อ
อ่าวัตถุดิบทั้งแป้งทั้งซอสอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมอืมแต่ว่าเจอโควิดเนาะก็เลยสะดุดไป
ใช่ค่ะเพราะว่าร้านทุกห้างในห้างส่วนใหญ่จะโดนปิดหมดเลยทุกสาขา
อืมใช่ใช่ตอนนั้นต้อง เดลิเวอรี่ ไม่มีใครออกไปซื้อของข้างนอกกันเลย
ใช่ค่ะ Delivery อย่างเดียวเลย
ครับมาถึงตอนนี้หลังโควิดแล้วตอนนี้กลับมาหมายถึงแฟรนไชส์เริ่มกลับมาเพิ่มมากขึ้นไหมครับจากเดิมที่จากจากจากช่วงก่อนโควิดร้อยหกสิบกว่าจนแบบค่อยๆปิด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 ไปเนาะเหลือประมาณสักยี่สิบได้ไหม
อ่าเหลือประมาณยี่สิบได้ค่ะยี่สิบสามสิบสาขาได้ค่ะ
อืม ครับก็ต้องกลับมาใหม่
ส่วน ค่ะใช่จะกระจายกระจายกันก็ไม่ได้กระจุกพวกอ่าที่เป็นเมืองใหญ่ๆที่อยู่ในห้างก็
ครับ
ส่วนใหญ่อ่า
ตอนนี้ความนิยมของคนที่ชอบทาโกยากิยังยังสูงอยู่ไหมครับคือ คนที่ติดต่อเพื่อจะ ทำแฟรนไชส์เอาไปขายยังเยอะขึ้นไหมครับ
มีค่ะมีมียังมีปริมาณที่เหมือนเดิมอะนะคะ
อืมก็ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมแล้วก็ไปอยู่ในชุมชนอยู่ในตลาดนัดอยู่ในอะไรเนี่ยได้แบบเหมาะสมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
ซึ่ง ยังเป็นที่นิยมอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมันต่อยอดไปคือตอนนี้เรามีทั้งแฟรนไชส์ที่ยังทำอยู่นะครับแล้วก็ยังมีแป้งสำเร็จรูปด้วยมีล่าสุดอะไรนะผลิตซอสด้วยใช่ไหมเป็นซอสญี่ปุ่นบรรจุขวดเลยพร้อมทานพร้อมอะไรกันเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะใครก็เอาไปทำทานได้เป็นซอสอ่าของแบรนด์เราเลยค่ะ
ครับแบรนด์ Moshi Moshi นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วเขาเอาซอสไปทำอะไรได้บ้างครับ
ซอสเอาไปทำได้หลายอย่าง ทำทำได้หลายอย่างเลยค่ะก็คือจะมีอ่าพวกพิซซ่าญี่ปุ่นก็สามารถทำได้อะนะคะ
อื มโหต้องบอกว่าอันนี้ต่อยอดจากทาโกยากิเนี่ยนะแล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดไปได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับผมถามอย่างนี้ถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะทำแฟรนไชส์บ้างล่ะอยากจะทำทาโกยากิอยากจะต่อยอดเรื่องของการทำขนมเอ่อเขาเรียกนะขนมครกญี่ปุ่นแบบไทยๆเนี่ยแหละ ต้องติดต่ออะไรยังไงครับต้องมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างครับ
ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ
อืม
สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ก็จะมีเฟซบุ๊กของเราแฟรนไชส์ Moshi Moshi ทาโกยากินะคะ
อืม
แล้วก็ ติดต่อทางไลน์ก็เหมือนกัน ไอ ดี ก็ Moshi Moshi ทาโกยากินะคะ
อ่าตรงตัวเลยสะกดปุ๊บเข้าไปในไลน์ติดต่อได้อ่านี่ผมเข้ามาในหน้าเพจและแฟรนไชส์ Moshi Moshi ทาโกยากิเนาะ
ใช่ค่ะเข้ามา
โอ้มีรายละเอียดมี
ติดต่อจากรายการนี้นะคะเรามีส่วนลดให้นะคะในสิบสาขา
ครับ
สิบสาขา
อืม
สิบสาขาอ่า เราจากที่ราคาแฟรนไชส์หมื่นเก้าเก้าร้อยเราจะลดให้เหลือแค่เก้าพันเก้าเก้าร้อยนะคะ
โอ้หมายถึงถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่แล้วอยากทำแฟรนไชส์มีราคาพิเศษถ้าบอกว่าติดต่อผ่านรายการสภาความคิดนะ
ใช่ค่ะเราให้ราคาพิเศษนี้เลยเก้าพันเก้า
ครับ
ร้อย
แล้วถ้าคนอยากทานล่ะคุณคุณอนิชาอนิชาเราไปทานได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
สาขาในเชียงใหม่นะคะสาขาในเชียงใหม่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะชั้นจีนะคะ
ครับ อ่าเซ็นทรัลชั้นจีที่เชียงใหม่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ห้างเมย่าที่เชียงใหม่นะคะเมโซออน
อ่า
ย่าคิเช่นนะคะ
ครับส่วนแฟรนไชส์ทั่วประเทศเดี๋ยวรอหลังจากโควิดนี่เดี๋ยวจะกลับมานะเพราะว่าก่อนหน้าโควิดนั่นร้อยหกสิบสาขาเดี๋ยวกลับมาแน่ๆเป็นร้อยสาขานะคุณอนิชานะ
ยังมีสาขาอื่นจังหวัดอื่นที่จะมีแค่น่านนะคะแล้วก็มี
ครับ
ชลบุรียังอยู่ค่ะ
อืมชลบุรีก็ใกล้ๆกรุงเทพนะกรุงเทพยังไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ปิดกิจการหลายสาขาเลยค่ะ
เอาละเดี๋ยวได้รอแฟรนไชส์จากกรุงเทพมหานครติดต่อกันไปนะคุณอนิชานะให้กำลังใจนะคุณอนิชาแล้วอยากให้ต่อยอดด้วยคือทั้งแป้งสำเร็จรูปทั้งซอสญี่ปุ่นนี่ขยับขยายต่อยอดได้อีกนะโกอินเตอร์ได้อีกด้วยเหมือนกันนะคุณอนิชานะ
ค่ะขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ
<laughs> แล้ววางแผนการตลาดตอนนี้ขยายยังไงกันบ้างครับ
ก็ขยายทางถ้าขายขายส่งก็จะพวกเอ่อพวกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอ่ะนะคะก็จะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างก็คือจะเป็นพวก Ready to eat ด้วยนะคะถ้าไปสูตร
อืม
เอาไปเวฟแล้วก็ทานได้เลยนะคะแล้วก็แป้ง
อ่าอ่า คือเป็นอาหารสำเร็จรูปก็เตรียมที่จะขยับขยายต่อยอดได้อีกด้วยเหมือนกันเนาะ
ก็ใน ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจนะคุณอนิชาแล้วก็ขยับขยายกันต่อนะครับเดี๋ยวรอแฟรนไชส์กรุงเทพผมได้ชิมแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณอนิชาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอนิชาทิติพัฒน์สุพรรณนะครับ เจ้าของทาโกยากิแบรนด์ Moshi Moshi คุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับ search แฟรนไชส์ Moshi Moshi ทาโกยากินะ เข้าไปที่หน้า Facebook เลยนะครับ ติดต่อได้นะครับ เขามีแฟรนไชส์ติดต่อว่าจะทำแฟรนชงแฟรนไชส์ก็ได้ หรือจะติดต่อเรื่องของแป้งสำเร็จรูป หรือว่าซอสก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พูดคุยรายละเอียดกันผ่านการ inbox ข้อความในแฟรนไชส์ Moshi Moshi ทาโกยากิก็ได้นะครับ เอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ